เพิ่งออกดอกนะครับผมกับฟ้าวกินนะครับเดี๋ยวดอกเพิ่นสิแก่ก่อนนะครับผม ว้า สวัสดียามแลงครับผมกับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมกลับมาพอกันที่เก่าครับพี่น้องครับผมมื้อนี้จะพาไปเอาสะเดาครับพี่น้องครับผมแล้วไปเบิ่งบรรยากาศเก็บสะเดาครับผม ช่วงฤดูแล้งนะครับผมกับสะเดากะกำลังออกดอกนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากกินผู้ใดอยาก เอาไปกินกับปนกับแจ่วครับผมกะมาเอานะครับผมพี่น้องครับไปเบิ่งบรรยากาศเก็บสะเดานำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับผมโอ้โหพี่เลียบครับ พี่พรนะครับผมเพิ่นมาเอาสะเดานี่ครับ สะเดาต้นนี้ ผู้ใดปลูกนี่พี่พร
ไม้ไผ่
สะเดาต้นนี้ผู้ใดปลูก
ไหน
สะเดาต้นนี้แล้ว
เกิดเอง
คือแซ่บแท้
เกิดเองแล้ว
เขาเจ้าว่าสะเดาต้นนี้แซ่บนะครับพี่น้องมันบ่ขมเด้
แล้วมันเกิดกลางไอ้นั่น
มันเป็นจืดๆนะครับผมสะเดาต้นนี้
เกิดเอง
กลางไอ้
เกิดเองบ่
ครับ
นี่ครับผมระวังระวังหัวเด้อพี่เรียบหัว
จับไอ้นี่ให้
พี่เรียบระวังหัวเด้อพี่เรียบเด้อ ครับผม ไปเบิ่งดอกสะเดากันครับพี่น้องครับผมนี่ครับเป็นสะเดามันนะครับ นี่ครับผม เพิ่งออกดอกนะครับผมกับฟ้าวกินนะครับเดี๋ยวดอกเพิ่นสิแก่ก่อนนะครับผมนี่ครับ โอ้คุณอันนี้เจ้าของหน้าได้นี่เจ้าของหน้า เจ้าของหน้าเจ้าของต้นสะเดาได้เนี่ย คุณอ่ะปั้นเอาเลย
ปั้นรถแล้ว
โยนไป
โอ้ยหัว
ไม่โดน
พี่เรียบ <laughs> เกือบ
โดนวะ
ไม่โดน
เอาครับผม
ลงมา
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเก็บเทิงๆครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศไปเบิ่งดอกกันครับพี่น้องครับผมดอกสะเดาครับ โอ้นี่ดอกเพิ่นว่าท่านไหนใหญ่เพิ่นใดครับ
กำลังกินเลย
ดอกกำลังกินกับน้ำพริกเลยเนาะ นี่ดู
จ้ะ
โอ้เป็นตาแซ่บตาแซ่บ กินกับลาบบางเด้เนาะครับพี่น้องครับผม
ลาบ
ลาบงัวแดงๆลาบงัวก้อยขม
คนอีกบ่
ลาบสะเดากับลาบ
ก้อยขมต้มแซ่บครับพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บครับผมผลสะเดา พี่พร
จะขึ้นยังไงนี่ให้นี่ ให้แฟนแมมขึ้น
หมุนครับผมพี่น้อง
แม่
โอ้หลายคัก เสียเบิดต้นเลยวะหรือจังไหนถ้าผมขึ้น
นี่กิ่ง
เอากิ่งไหนกิ่งไหน
นี่กิ่งใหญ่นี่
เอาครับผม
จัดเลย
เอากิ่งใหญ่ๆนี่เนาะ กิ่งใหญ่คักโพดอันนี้ กิ่งใหญ่โพดพุ่นเอากิ่งปลายๆพุ่นเป็นหยัง
แล้วแต่ขึ้น
พุ่นเอากิ่งปลายๆพุ่นเนาะ
ขึ้นได้อยู่บ่
เอาครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นกกสะเดากันครับพี่น้อง เอามาแบ่งพี่แบ่งน้องกินครับพี่น้องครับผมสะเดา ครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงครับตะเว็นก็กำลังแทงตาครับตะเว็นกำลังสิค่อยตกครับพี่น้องครับผมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับพี่น้องมาเอาสะเดาครับ ไปครับผมปีนครับพี่น้องวันนี้ <laughs> อึดอึดครับ ไปผมทุ ได้อะไรไหนสะเดาได้ยัง
ได้แล้ว
สะเดาครับผมแบ่งพี่แบ่งน้องไปกิน
ขอบคุณค่ะ
มาเบิ่งคุณยายทองก็ได้
ทำเองสิมา
คุณยายทองก็ได้สะเดา สะเดาครับ นี่ คุณแม่พด <laughs> ครับผม เก็บมาแบ่งพี่แบ่งน้องกินครับพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจโอ้ลูกชายหล่ามาพอดี หน้าบ้านหน้าบ้านครับผมหน้าบ้าน ลูกชายหล่ามาแล้วลูกชายหล่า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ขโมยของรุ่นพี่มากิน
มาแล้วลูกชายหล่า ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับผม ขอบบุญขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ